คอมเมนต์นี้ครับเหมาจ่ายของสินมั่นคงยังคงใช้ได้ไหมครับ ไม่เกี่ยวกับประกันโควิดนะฮะ อ่าต้องบอกงี้อันนี้ผมจะไม่ได้บอกแค่เป็นของสินมั่นคงหรือว่าของที่ไหนนะ ถ้าเราสงสัยว่ากรมธรรม์ของเราเนี่ย ใช้สิทธิ์เคลมอะไรได้ไหมเนี่ย อันดับแรกนะฮะ อ่าดูกรมธรรม์ของเราก่อนนะครับ กรมธรรม์ของเราเนี่ย ยังมีผลบังคับปกติอยู่ไหมนะครับ เรายังชำระเบี้ยกับเขาปกติอยู่ไหมหลักฐานการชำระเบี้ยเราอยู่ปกติไหมนะฮะสัญญากรมธรรม์นะครับยังมีผลบังคับปกติอยู่ไหมแล้วก็ไปดูเงื่อนไขว่าเขาให้ความคุ้มครองอะไรบ้างอย่างเช่นเนี้ยตัวอย่างคำถามนี้เนาะเขาบอกว่าเหมาจ่ายถ้าบอกว่าเหมาจ่ายเนี่ย คงเป็นเหมาจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพสุขภาพถ้าเป็น สุขภาพเนี่ยเป็นแผนประกันแบบเบตเตอร์เลตที่อยู่ในบริษัทประกันวินาศภัยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะให้ดูสัญญากรมธรรม์ตัวเองหรือว่าถ้าสะดวก ทักทายเข้ามาแล้วส่งสัญญากรมธรรม์มาให้ผมดูก่อนหน้ากรมธรรม์เลยฮะ เอามาให้ผมดูก่อนช่วยดูก็ได้นะครับ กรมธรรม์ของเราถ้ามีผลบังคับแล้วบริษัทประกันนั้นยังรับการชำระเบี้ยของเราปกติอยู่นะครับไม่ว่าจะชำระรายเดือนรายหกเดือนหรือว่ารายปีนะครับปีกรมธรรม์เนี่ย ถ้าเขายังรับการชำระเบี้ยเราอยู่เขาต้องคุ้มครองตามเงื่อนไขกรมธรรม์นะครับ แต่ตอนนี้สินมั่นคงสถานการณ์ของเขาฟื้นฟูกิจการอยู่ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของคอมเมนต์เนี่ย มีกรมธรรม์แล้วก็ชำระเบี้ยเขาอยู่หรือเปล่านะนะครับอันนี้เราต้องคุยรายละเอียดกันนะถ้าถ้าคำถามแบบนี้เนี่ยมันต้องดูรายละเอียดเพิ่มเติมเยอะเลยเพราะว่า สินมั่นคงไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ปกติตอนนี้เขาฟื้นฟูกิจการอยู่แล้วทีเนี้ยมันมีพอร์ตที่เขาเนี่ยการันตีในเรื่องของรถยนต์แต่ผมไม่แน่ใจว่าพอร์ตอื่นๆเนี่ย เขาเป็นยังไงนะครับ เราต้องดูสัญญาเราเราเป็นลูกค้าเราชำระเบี้ยเขาปกติอยู่หรือเปล่าสัญญากรมธรรม์บังคับปกติอยู่หรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่เฉพาะสินมั่นคงนะทุกๆที่ทุกๆบริษัทเลย หลายคนมีปัญหานะครับซื้อประกันแต่ไม่ได้เก็บเล่มกรมธรรม์ตัวเองไว้ไม่มีก็เล่มกรมธรรม์ไม่ทราบไม่มีบัตรไม่มี care card อะไรนะครับตรงเนี้ย เป็นไปได้ครับ เราลองติดต่อสอบถามที่บริษัทก็ได้นะครับฝ่ายสัมพันธ์ลูกค้านะครับแต่สำหรับผมอ่ะโดยที่ว่าผมเป็นตัวแทนอ่ะผมจะดูหน้าเล่มกรมธรรม์ผมก็จะทราบเลยว่า คุณใช้สิทธิ์ได้หรือไม่ได้นะครับ ดูความคุ้มครอง ดูสถานแล้วก็เช็คสถานะกรมธรรม์นะครับผม การเช็คสถานะกรมธรรม์ก็ติดต่อเข้าไปนะครับแล้วก็หลักฐานการชำระเบี้ยเราเก็บไว้ไหมนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้ถ้าเกิดเราต้องใช้เราต้องใช้สิทธิ์เคลมเรียกร้องสินไหมเนี่ย บริษัทเขายังอยู่กรมธรรม์ยังมีผลบังคับเขายังไม่ได้บอกลกยกเลิกสัญญากรมธรรม์ เรามีสิทธิ์เคลมเราต้องยื่นเคลมไปก่อน แต่เบื้องต้นเราต้องดูกรมธรรม์เราก่อนนะฮะ ส่งเข้ามาให้ผมช่วยดูก็ได้นะครับถ้าเป็นกรมธรรม์เหมาจ่ายตรงเนี้ยส่วนใหญ่สุขภาพเหมาจ่ายจะอยู่กับบริษัทประกันชีวิตนะครับส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะถ้าเป็นวินาศภัยอันนี้ผมไม่แน่ใจ รบกวนนะ ส่งสัญญากรมธรรม์มาให้ผมช่วยดู เดี๋ยวผมช่วยดูและหาคำตอบให้นะครับ ไม่ยากครับไม่ยากแต่ว่า ต้องมีรายละเอียดให้ผมหน่อยเนาะนะฮะผมไม่รู้ว่าคำถามเนี่ย มีกรมธรรม์อยู่หรือเปล่า ถ้ามีเอามาให้ผมช่วยดูนะนะครับ เอามาให้ผมเดี๋ยวผมดูให้นะครับ หรือว่าสอบถามรายละเอียดก็ได้นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ของตัวท่านเองนะนะครับ ของตัวคุณเองนะ ผมจะช่วยดูให้ครับ ติดต่อเข้ามาคุยพูดคุยกันครับ สวัสดีครับ